งานติดตั้งนอกสถานที่นะครับผมกับชุดแปลงหน้านะครับ Fortuner Legender นะครับเต็มระบบนะฮะพร้อมกับโปรโมชั่นนะฮะแถมอะไหล่นะครับของตัว GR Sport นะฮะแบบจัดเต็มทั้ง ห้า รายการเลยทีเดียว สวัสดีครับ ร้าน LK Auto นะครับผมมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนอกสถานที่นะครับผมกับชุดแปลงหน้านะครับ Fortuner Legender นะครับเต็มระบบนะฮะพร้อมกับโปรโมชั่นนะฮะแถมอะไหล่นะครับของตัว GR Sport นะฮะแบบจัดเต็มทั้ง ห้า รายการเลยทีเดียวนะครับผมวันนี้มาถึงศรีนครินทร์นะครับผมกับ Legender สีขาวมุก ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผม ตัวที่แถมเพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็จะเป็น เบ้าไฟตัดหมอก GR Sport นะฮะแล้วก็ ตัวหัวเซ็นเซอร์นะครับช่องลิ้นช่องล่างเอ่อลิ้นช่องลมด้านล่างนะครับโลโก้ GR ด้านหน้านะครับผมแล้วก็ตัว diffuser ด้านหลังนะครับผมของตัว GR Sport นั่นเองนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายของตัว Legender นะฮะแล้วก็ตัว Diffuser หลังของตัว GR Sport สีดำเงานะครับผม พร้อมกับตัวไฟท้ายนะฮะของตัว GR Sport นะฮะที่เป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผมรับกับตัวคิ้วท้ายนะครับสีดำพร้อมกับตัวโลโก้ Fortuner ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม หล่อๆกันไปนะครับในงานแปลงหน้าแบบนี้นะฮะเป็นอะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้าเพิ่มเติมนะฮะตัวไฟทับทิมด้านล่างนะครับ ของอ่า Legender นะครับ Fortuner นั่นเองนะครับเป็นตัวสี smoke นะครับผม เป็นแบบสาม step นะฮะทั้งหรี่เบรกแล้วก็ตัวเลี้ยวนั่นเองนะครับผม แล้วก็จบลงหล่อๆไปอีกคันหนึ่งนะครับกับงานแปลงหน้านะครับ Fortuner Legender แบบจัดเต็มทั้งระบบแบบนี้นะฮะท่านใดที่ ขับ Fortuner ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับอยากจะอัปเดตเป็นหน้ารุ่นใหม่แบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ